สวัสดีค่ะตอนนี้กับช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แกรนแลนด์ อาณาจักรตู้คีบที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในประเทศไทยเลย
ใหญ่มาก
นี่เขากรี๊ดกันใหญ่เลยนะคะ
ดูดิ โอ้ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาแกรนแลนด์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ และมัมมี่นะคะก็มี 1,000 บาทมาให้ทั้งสองคนค่ะ มาดูกันนะคะว่าทั้งสองคนจะคีบอะไรไปได้บ้าง จะได้ตุ๊กตายักษ์หรือเปล่า เข้าไปเลยค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ นี่ด้านหลังแม่พึ่งนะ จะมีตู้คีบยักษ์
ตู้ใหญ่มากเลยค่ะ
ใช่แล้วใหญ่มากอันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นตู้คีบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย อยากเล่นหรือยัง
อยากเล่นแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปแลกเหรียญกันก่อน ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีตู้ให้แลกเหรียญก็คืออันนี้จะเป็นแบบตู้ธรรมดาใส่แบงค์เข้าไปปุ๊บเหรียญออกมาปั๊บเลยอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้สำหรับสมัครสมาชิกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สมัครสมาชิกรับฟรี 500 คะแนนค่ะ คะแนนสามารถไปแลกโทเค็นได้นะคะ 100 คะแนนเท่ากับ 1 โทเค็นค่ะลูกค้า ฉะนั้นเราจะได้รับ5เหรียญค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราทำแบบสมัครสมาชิกดีกว่า เสียค่าสมัครไหมคะ
ไม่เสียค่ะ
โอเค โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เหรียญมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตะกร้าด้วย นี่ตะกร้า เพื่อใส่ของไม่รู้จะได้อะไรไปบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า 1,000 บาท Brianna กับสกายเลอร์จะได้อะไรไป เดี๋ยวแม่เพิ่งบอกนิดนึง ข้างหลังตรงนู้นนะ จะเป็นโซนขนมแล้วก็มีของเล่นตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นตุ๊กตานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปซอยไหนก่อนดี ซอยแรกเลยไหม
กินก่อน
โอเคค่ะ ตรงแถบนี้นะคะก็จะเป็นขนม เป็นโซนขนม เป็นอะไรอย่างเงี้ยของกินนะคะ นี่ อันนี้คืออะไรไม่รู้โอริโอปะ
บิสกิต
คุกกี้ คุกกี้ โอเค ตรงนู้นมีป๊อกกี้ด้วย ข้างหลังนี่ก็จะมีเล มีอะไรนะ มีมาม่งมาม่า
Mama.
ใช่
เราอยากลอง
ไปยังไปยังไปยัง
สกายเลอร์บอกไปยังไปยัง
เดี๋ยวหนูจะลองเค้กนะคะ
หมายถึงว่าคุกกี้ใช่ไหมคุกกี้
ใช่
เดี๋ยวผมลองอันนี้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 1,000 บาท พี่บีจะได้อะไรกลับไปบ้าง เฮ้ย
เกือบแล้ว
ใกล้แล้ว
เอาใหม่นะคะ
ดูสกายเลอร์ได้ไหมไอติมเฮ้ย
I don't think you can get the ones on the side. Maybe go for one of these smaller ones.
อันนี้นะคะ ขาคีบเขาจะเป็นขาจากไต้หวันนะ ค่อนข้างแข็งอยู่นะ มันจะเอียงๆหน่อยพี่บีมันจะมีเทคนิค โอเค เดี๋ยวพี่บีจะลองอิชิตันนะคะ อันนี้มันก็จะมีเทคนิคนะ ต้องแทบๆด้วยนะ อันนี้ลืมบอกไปนะทุกคนอันนี้ทุกคนอันนี้ ลืมบอกไว้ว่านะคะว่าแกนแลนด์สาขาตลาดอะไรนะฐานเพชรนนท์นะคะทุกคนเปิดใหม่เปิดใหม่เพิ่งเปิดไม่กี่วันนี้เองนะ อีกรอบนึงอีกรอบนึง สกายเลอร์จะได้ไหม ทุกคนมันเหวี่ยง ได้ไหม ใจเย็นๆใจเย็นๆต้องกดใจเย็นๆนะ มัชเมลโล่ฮอทดอก เฮ้ยเฮ้ย เกือบไปแล้วนะ daddy โอ้ย
โอ้ยอันนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออใช่นี่ไงที่มันโผล่มาเนี่ยสกายเลอร์น่าจะได้มันน่าจะร่วงอ่ะ ลุ้นมากเลย ว้าว
Skyler.
สกายเลอร์ได้แล้วนะคะป๊อกกี้ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว โอ้ย อีกนิดเดียวเองพี่
ได้ถึงแล้ว
โชว์เพื่อนๆก่อนโชว์เพื่อนๆก่อน
ใหญ่มาก
โอเคเดี๋ยวเรามาโซนนี้กันบ้าง อันนี้คืออะไรตัวอะไรพี่บี
นำมาเป็นจากอนิเมะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้นะคะยีราฟมาลุ้นกันว่าพี่บีจะได้หรือเปล่า
เอาไปให้วาย หรือให้ตัวเอง
ได้ไหมได้ไหม อีกนิดเดียวตอนนี้นะคะเราก็ได้ยีราฟได้มัชเมลโล่ฮอทดอกแล้วก็ป๊อกกี้2กล่องนะคะ เห็นไหมมันพร้อมกันเลย5อันเลยอ่ะเห็นปะ มันต้องได้บ้างแหละ เฮ้ย3 2โอ้ได้2อัน เดี๋ยวพี่บีจะลองบ้างนะคะ พี่บีได้1อัน ฮอทดอก จะบอกว่าพี่ฝ้ายก็เป็นเซียนนะ ครั้งละเท่าไหร่5 เหรียญ50
โอ้50 บาทฉันได้ตัวเบลเลอร์
ใช่
เดี๋ยวเราต้อง
ต้องลองต้องลอง ได้แล้วว่าได้เป็นแม่ผึ้งเอ้ยได้เป็นผึ้งให้แม่ผึ้ง
ได้เป็นแม่ผึ้ง
ไป มา
มีขนมเย้
พร้อมยัง
พร้อม
หนึ่งสองสาม
ไป ตอนนี้พี่ฝ้ายกำลังจะจับ ตุ๊กตายักษ์ ตุ๊กตายักษ์จะได้ไหม ครั้งแรกได้เลยนะคะ ความฝันของน้องเอวาเป็นจริงแล้วคือได้อะไร
มีเนยกลับบ้านค่ะ
มีเนย ทำไมเธอเพิ่งมาเธอโชคดีอย่างนี้
50 บาทค่ะ
โอ้ my god
ดูท่าดูท่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตัวใหญ่กว่าเอวาอีกอะพี่ฝ้าย
ใช่
เนยมอง
โอ้ my god นี่เราเล็งดีๆนะ เอา มันจะมีจออยู่ มันจะมีจออยู่ตรงนั้นอ่ะ เออ
แพนด้า
เอานั้นก็ได้
อันนี้
เรามาดูกันว่าพี่จะได้ไหม พี่บีจะลองกระต่ายอีกรอบนึงนะ
ไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นิดนึงพี่บีขึ้นไปข้างบน
ให้พี่ฝ้ายช่วย tap tap ดิพี่ฝ้ายเซียนอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคไหมโอเคไหม
Please แล้วลงล็อกล็อกล็อก
please พี่บีบอก please หนีบไหมหนีบไหม เฮ้ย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  สกายเลอร์ได้น้ำนะคะ
เอวาไหม
ว้าว นี่ค่ะพี่คนนี้เขาได้เยอะมากเลยเต็มตะกร้าแล้วว่าดูดิ
หยอดรัวๆครับ
โยนรัวๆ ดีใจแทน
Whoa, Skyler!
ไก่ได้รถ ดีใจ
เดี๋ยว ไปไหม
ปิกาจู ได้แล้วได้ปิกาจู พี่บีได้ไก่ ว้าว โอ้ตะกร้าเราเริ่มเต็มแล้วนะ
เต็มแล้ว
ฟลามิงโก้น่ารักมากสีชมพู ขอให้ได้ขอให้ได้มันน่ารักจริงๆ นิดเดียว
ในที่สุด พี่บีได้ฟลามิงโก้
เย้
มาแล้วหนึ่งท่าน
ถือแท่งเย้ พี่บีอยากได้อะไรคะ
อยากได้กระต่ายค่ะ
จากตู้คีบยักษ์อะนะ
ใช่กระต่ายยักษ์
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 1,000 บาทที่เราเล่นไปเมื่อกี้ได้อะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆหมีเนยตุ๊กตายักษ์ไม่ใช่ของพี่บีค่ะ
ของเอวา
เป็นของน้องเอวานะคะ พี่ฝ้ายคีบได้นะคะ ครั้งแรกได้เลยใช่ไหมโอเค ไปดูในตะกร้าพี่บีกันค่ะ ได้อะไรบ้างพี่บี
ได้เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายยักษ์
ปิกาจู
ปิกาจูโปเกมอน แล้วก็มาร์ชเมลโล่ฮอทดอก
โซดา
อันนี้ของโปรดพี่บี
ฟลามิงโก
ฟลามิงโกแล้วก็ยีราฟ
แล้วก็ยีราฟ
ป๊อกกี้ อันนี้อะไรอีก
Keychain
มันเยอะมากทุกคน
ข้าว นี
ตุ๊กตา
่ แซนด์วิช
รถโอ้โห
ป๊อกกี้โอ้หลายอย่างเลย
หลายอย่างเราพูดกันไม่หมดแน่เลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากมาลองเล่นตู้คีบนะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ อาณาจักรตู้คีบนะคะ ใหญ่ที่สุด ใช่ค่ะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ นั่นก็คือที่แกนแลนด์นะคะ สาขาตลาดฐานเพชรนนท์นะคะ เขาเพิ่งเปิดไม่กี่วันนี้เองนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna's Secret Club ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นี่ตุ๊กตาตัวใหญ่ตุ๊กตาตัวใหญ่
Brianna.